ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยให้กับโทมัสก้องจากดูมันเดัสวัสดีครับเชิญเลยสวัสดีครับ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 ผมอะเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนวันนี้ เดี๋ยวถามก่อนวันนี้ลุคของเรามา,มาในทีมอะไรฮะัวันนี้เขาวันนี้มาในทีม growing together ครับก็คือว่าอย่างเช่นน้องก้องอย่างวันนี้ก็คือแบบแต่งตัวมาซะน่ารักเลยครับผมเอ้ยแม่โหใส่ยีนค่ะแล้วเราวันนี้วันนี้เพี่ก้องเขาเป็นไงบ้างพี่โทมาเขาเป็นงไงบ้างก็วันนี้คือพี่โทนเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วแบบว่าแบบเขาแบบขรึมอ่ะ ขึ้มใช่ขึ้มยังไงหรอครับอ่าถ้าสมมติอันนี้เป็นกระจกนะสมมติอันนี้เป็นกระจกสมมตินี้เป็นกระจกอ่าสมมติอันนี้คือกระจกเราขึ้มยังไงไหนเนขึ้มไปดูหน่อยยังไงไหนที่โทกระจกข้ามขยับสิครับกระจกขยับได้ไงเอออ่โอเคโอเคโอเคกระจกกระจกแบบมีล้อครับกระจกเลื่อนโอกระจกมีล้อเลื่อนได้ด้วยโอ้โหปังมากอ่ก่อนอื่นทักทายแฟนๆกันแล้วกันสองหนุ่มครับผม สว,ส,สวัสดีครับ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 ทุกคนสวัสดีครับโทมัสครับเย้สวัสดีครับก้องครับ <_ EN> และนี่คือโทมัสก้อง <_ EN> โอ้โหวันนี้คือแฟนๆมากันเยอะมาก ไมเ ually, okay ่เจอกันนานสบายดีนะฮะครับสบายดีมากครับคิดถ anyway>? no. ึงมากเลยครับคิดถึงพี่ๆทุกคนเลยวันนี้แบบพี่ๆทุกคนมาเยอะมากเลยครับขอบคุณนะครับที่มาหากั้ยพูดเหมือนจะจบเราจะเพิ่งเริ่มเองเดี๋ยวเราเริ่มมก่อนเราเริ่มมก่อนนะฮะต้องบอกว่า2หนุ่มเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นนักแสดงเลยใช่ไหมเด็กๆคือแบบไม่มีความฝันเป็นนักแสดงเลยใช่ครับแล้วทีนี้จุดเปลี่ยนอะไรทําให้เราเปลี่ยนความคิดแล้วก็มาเดินบนเส้นทางนี้ได้ยังไงครับครับของผมนะครับก็คือว่าผมอาจจะชอบ พวกสายแฟชั่นมาแล้วแบบมาอยู่แล้วครับก็เลยแบบมาทําเป็นโมเดลก่อนอย่างนี้ hmm. แล้วพอแบบผมได้โอกาสแบบได้ไปเล่นซีรีส์ครับแบบเป็นแบบเออคียกว่าเ,เป็นตัวแบบ supporting cast อย่างนี้ครับ oh. ก็รู้สึกว่าเออแบบตอนแรกก็ยังไม่พร้อมครับ <c oughs> แต่ว่าแบบผมมีตอนหนึ่งผมจําได้เลยว่าผมมาบอกพี่อออไป hmm. บอกว่าแบบเออแบบตอนนี้แบบยังไม่พร้อมเล่นซีรีส์นะ oh. แต่พอแบบโอเคพอได้ออกกองมาแล้วแล้วแบบ ได้รับฟีดแบ็มาที่ดีครับก็รู้สึกว่าเออแบบทาไปแล้วมันก็สนุกดีแล้วก็แบบชอบด้วยครับก็รู้สึกว่าเออหลังจากนั้นมาผมก็ได้บอกพี่ออฟว่าพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะเล่นซีรีส์แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็แบบภูมิใจกับตัวเองที่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองแบบในการทําสิ่งใหม่ๆด้วยครับเหมือนกับว่าออกจากเซฟโซนหรือคอมฟอร์ทโซนของตัวเองเออเอ,อ,อันนี้สําคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถออกจากเซฟโซนเราได้เนี่ย มันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเราเสมอนะฮะเมื่อกี้บอกว่าเริ่มจากการเป็นแบบนายบงนายแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับไม่ขอท่าโพสเท่ๆสักท่าจริงจริงจรเอาให้มันเข้าชุดของเราในวันนี้หน่อยได้ไหมฮะมาเดี๋ยวพี่ถือไมให้ก่อน<ต>เลยเอ <ๆ S 1> ออ่ะนายเขาดูท่าโพสอะไรเอาแบบเท่ๆหล่อๆหนึ่งโพสเอ้ยนี่อไัไหนโพสคู่หน่อยโพสคู่หน่อยโพสคู่หน่อยเป็นนายแบบหนึ่งวันเป็นนายแบบหนึ่งวันบนเวทีอ่า โอ้โห oh. สุดสุดนีด่ดูสิอ่าโอเคอ่ะคืนใหม่คืนใหม่คมืนใหม่โอเคแฮปปี้ไหมข้างล่างแฮปปี้ไหมแฮปปี้แล้วเนาะอ่ะกลับบ้านได้อ้าอย่าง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 ยง,ยงแล้วเออเออน้องกล้องแหละรครับผมครับก็จริงๆกล้องก็ไม่เคยมีความคิดที่จะเป็นนักแสดงมาก่อนนะครับเพราะว่าคือจะมีตอนช่วงที่เป็นช่วงโควิดครับคือตอนนั้นน่ะ เราก็แบบถ่ายแบบติ๊กต็อกเยอะไงครับก็เลยแบบมีแบบช่วงที่แบบอยากจะรู้สึกว่าอยากแบบร้องอยากเต้นมากกว่าอแล้วก็แบบผมก็เคยบอกพี่อ๊อฟเหมือนที่พี่โทรบอกเลยครับบอกว่าแบบว่าคือยังไม่อยากยังไม่อยากเล่นซีรีส์เหมือนกันก็คือแบบเข้ามาตอนแรกเพราะว่าแบบอยากเป็นแบบว่าแบบร้องเต้นมากกว่าอยากเป็นไอดอลอย่างนี้ใช่อยากเป็นฟิลไอดอลมากกว่าตอนแรกครับแต่แบบพอเข้ามาที่ดูมันดิปุ๊บก็ได้มีแบบโอกาสได้เรียนแบบ ได้มีเวิร์กช็อปมีแบบว่าเรียนการแสดงอะไรเพิ่มครับก็รู้สึกว่าม,มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบใหม่ดีเหมือนกันแล้วก็แบบสนุกดีครับก็พอมีโอกาสเข้ามาเราก็เลยลองผมก็แบบลองดูครับว่าจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบว่าเราสามารถทําได้แล้วเราก็สนุกไปกับมันครับแล้วบอกเลยเป็นสิ่งที่มันดีมากมากเพราะถ้าเกิดเราสองคนเนี่ยไม่ตัดสินใจเปิดใจนะมันจะไม่มีโทมัสก้องวันนี้เลยใช่ไหมทุกคนออคือ แบบพวกเราสองคนแพี่อ,อ๊อฟหรือพี่กับพี่ก้าเคยบอกว่าตอนเข้ามาดูวันดีเนี่ยคือตอบเหมือนกันเลยว่าแบบยังไม่อยากเล่นซีรีส์เออนี่อะไรเหมือนกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผม <c oughs> ครับผม <c oughs> และนี้พี่เชื่อว่าการที่เราไม่ได้มีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วพอวันนี้ได้มาทํามันจะต้องมีความท้าทายมีแบบความยากเพราะมันไม่ใช่ความชอบของเรานั้นแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้ความยากของมันความท้าทายคืออะไรบ้างครับอุปสรรคของผมนะครับในการแบบ มาทํางานในสายงานนี้ก็คืออย่างแรกเลยภาษาครับผมรู้สึกว่าภาษาไทยผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็เลยแบบต้องทําการบ้านเยอะขึ้นหน่อยแบบเรียนภาษาหรือไม่ก็ถามพี่ๆว่าแบบอุ้ยคํานี้แปลว่าอะไรหรือว่าแบบประโยคนี้แปลว่าอะไรอย่างนี้ครับก็แบบก็ได้รับมาเยอะแล้วแบบพี่เขาก็าสอนมาเยอะครับจนแบบทําให้ผมแบบได้เก่งภาษาไทยมากขึ้นแล้วก็แบบได อ่านบทแบบเข้าใจมากขึ้นครับแบบแล้วที่สําคัญเลยก็คือตอนที่ออกกองอะไรพวกนี้ออใช่ไหมมันจะมีแบบซีนยาวๆที่เราได้แบบเอ่อได้บทมาเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วแบบพยายามจําแล้วแต่ว่าแบบจำเป็นคํามันจําไม่ได้ก็เลยแบบต้องจําเป็นเนื้อความแบบเป็นความหมายจําเป็นเนื้อความนี่หมหมายความว่ายังไงฮะแบบว่า เนื้อความคืออะไรนะครับทุกคนเ <laughs> อาแบบเป็นความหมายครับความหมายความหมายของประโยคอ๋อคืออาจาอาจะอ่านทั้งหมดก่อนใช่ไหมใช่แล้วก็มาตีความนหัหเออมันหมายความประมาณประมาณนี้ใช่ครับแ,บบแล้วบวางคำก็จําไม่ค่อยได้แบบหรือว่า <ๆ S 2> ไม่เข้าใจอย่างงี้ก็แบบไปถามพี่ๆแบบไปถามน้องกล้องบ้างว่าคํานี้แปลว่าอะไรอย่างงี้แบบน้องกองช่วยพี่หน่อยได้ไหมเออมันมีคําอะไรมาที่พี่โทนเนี่ยเคยใช้กับเราผิดแบบพูดคำามีบ้างไหมจาพอจะจาได้นึกออกไหมฮะคือผมว่าน่าจะมีเยอะแต่ว่าแบบว่าผมจําไม่ได้เพราะว่า ผมว่าแบบอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันต้องมีแบบสักคำหนึ่งตลอดเลยอาทิตย์หนึ่งต้องมีโผล่มาบ้างแหละหรือแบบบางทีพี่โธพูดคํานี้ออกมาแล้วก็ถามถามไมถามพี่โทว่าอพี่โธรู้หรอแปลว่าอะไรอฮะแล้วพี่โธก็บอกว่าไม่รู้ครับใช่ก็แบบว่าแบบจะแบบมีแบบคำศัพท์ที่แบบค่อนข้างจะเป็นทางการหน่อยแบบพี่โทชอบพูดครับอือย่างเช่นแบบเนื้อความแปลว่าอะไรคำนองก้องเออกล้องอธิบายหน่อยเนื้อความคําสะกดความของคําว่าเนื้อความแปลว่าเนื้อความ แต่ว่าอะไรเอาจริงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันน่าจะคล้ายๆกับแบบความหมายป่ะครับอาจจะเป็นความหมายตางความหมายโดยรวมอย่างงี้ใช่ไหมใช่ความหมายโดยรวมประมาณนั้นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่หน่อยใช่หน่อยเออโอเคใช่หน่อยช่วยกันหน่อยสิปะโถเห็นไหมว่าเราใช่กันเต็มเลยอะแล้วนี้ของโทมัสนะครับความท้าทายความยากอะไรเงี้ยในการที่เราเข้ามาอยู่นี้มันคืออะไรเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วครับความท้าทายก็คือทุกอย่างที่แบบ ผมได้ก้าวเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มจากศูนย์หมดเลยแบบในเรื่องการแสดงเรื่องการพูดหรือแบบการพูดยังไงเดียแบบการทําตัวอะไรพวกนี้ครับส่วนตัวผมแล้วผมจะเป็นแบบคนที่ i n t เว v e r t นิดนึงไม่ค่อยแบบกล้าเข้าไปหาคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่าพอแบบได้มาอยู่ในตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบต้องไปแบบทักทายคนมากขึ้นหรือว่าแบบทำความรู้จักกับคนมากขึ้นครับทำตัวแบบ friendly friendly แล้วก็ทําตัวแบบ เป็นที่น่ารักครับของทุกคนแต่เชื่อว่าทําได้ดีแน่นอนแฟนๆมีกันเยอะขนาดนี้นะฮะอ่าน้องกล้องละครับครับผมอันนี้คือความยากความท้าทายอะไรโทรตอบยาวจนกล้องลืมคําถามความท้าทายความยากที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราไม่ได้คิดจะเป็นนักแสดงเนี่ยมันคืออะไรก็น่าจะเป็นเรื่องการแสดงครับพ่อเพราะส่วนตัวผมคือไม่เคยเข้าใจการแสดงมาก่อนเลยแบบตอนเด็กๆก็เคย ผมว่าทุกคนน่าจะเคยครับแบบโรงเรียนชอบให้แสดงแบบบทบาทสมมุติแบบฟิลแบบนิทานอีศรบหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ผมก็เคยลองนะครับก็ตอนนั้นก็ลองเป็นแบบก้อนหินบ้างต้นไม้ภูเขาอะไรอย่างนี้ลองเป็นก้อนหินต้นไม้ภูเขาเลยใช่ครับตอน,น,นแสดงเป็นประมาณนี้ครับก็เลยไม่ค่อยเข้าใจการแสดงเท่าไหร่ก็แบบแ,แต่ว่าโชคดีตอนถ่ายซีรีส์ครับในเรื่องกี่หมื่นฟ้าคือคมีแบบผู้ใหญ่แบบรุ่นพี่หรือแบบผู้ใหญ่กับรุ่นพี่ที่มีความแบบ มีประสบการณ์เยอะครับเขาแบบคอยสอนเราตลอดเลยเแบบว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของผมคือคือตอะผมผมก็กาลังเรียนเรียนอยู่ด้วยครับแลเรียนเรียนวิศวะก็เลยความท้าทายคือแบบการ m a n a g เวลาจัดเวลาใช่ไหมครับเพราะว่าแบบมันก็เรียนหนักเหมือนกันแล้วก็มีช่วงที่สอบครับมันมีแบบรอบมีช่วงหนึ่งตอนแบบใกล้ๆจะจบคือถ่ายถ่ายไปด้วยแล้วก็ช่วงนั้นคือใกล้สอบเลยครับก็ช่วงนั้นก็แบบ มีเครียดพอสมควรอยู่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆครับที่ช่วยติวให้ผมแล้วก็ทำให้แบบสามารถผ่านชั้นปีที่สมาได้อ่าซึ่งตอนนี้ก็อยู่ปีสี่แล้วกำลังจะขึ้นปีสแล้วครับกำลังจะขึ้นปีสแล้วนะฮะต้องคิดแล้วนะว่าเดี๋ยวเรียนจบต้อให้ขวัญไรดีอีกแป๊บเดียวถึงแล้วปีหนึ่งมันเร็วมากมกเลยอีปีเดียวจบแล้วนะเอออืมก็เวลาผ่านไปวไงครับผม ออทีนี้ก้องคำเมื่อกี้บอกว่าการแสดงเป็นสิ่งที่ยากที่สุดใช่ไหมสมมติว่ามีซีนหัวเราะแบบดีใจมีซีนแบบร้องไห้มีซีนดราม่าหรือว่ามีซีนกลัวแอคชั่นคิดว่าอะไรยากที่สุดสําหรับเราสําหรับเราน่าจะเป็นเ,เป็นซีนที่แบบไม่เคยทํามาก่อนละกันครับน่าจะเป็นซีนบูซีนแอคชั่นซ<ช>ีนบูบแอคชั่นใช่หลายๆแบบที่พูดมาทั้งหมดเหมือนถ้าผมจําไม่ผิดนะครับคือเราเคยแบบมีประสบการณ์มาแล้ว แต่แบบแอคชั่นนี่คือยังไม่เคยเหมือนกันครับยังไม่เคยบูเลยแอคชั่นไม่เคยบูไม่เคยใช่ครับหรือว่าลองไหมพี่เขาบอกว่าโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่โดนเลยก็โอ้ยเป็นแบบโอ้ยเออแต่ไม่ต้องโดนดีแล้วครับผมอย่าให้โดนเลยดีกว่าอย่าให้โดนอย่าให้โดนนะฮะเป็นแอคชั่นยังยังยังแม่ตลกซะด้วยสิแม่โอ้โหก็คือถ้าเกิดว่ามีซีรีส์ช่วงหน้าเนี่ยเป็นในแอคชั่นเนี่ย คิดว่าเราจะทําได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังไงแบบซีรีส์เรื่องไหนก็ตามครับพวกผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับอโอเคโอเคแล้วถ้าเกิดเป็นซีรีส์นะฮะชีวิตของเราในช่วงนี้เนี่ยคิดว่ามันอยู่ในพาร์ทประมาณไหนสําหรับผมนะครับก็น่าจะอยู่พาร์ทประมาณสักกลางเรื่องละกันครับกลางเรื่องใช่ครับเหมือนกับว่าแบบเราแบบเข้าใจรู้จักแล้วก็ได้แบบใช้เวลากับตรงนี้แบบมา ค่อนข้างที่จะนานแบบครึ่งเรื่องได้แล้วครับหรู้ว่าแบบเฮ้ยความสัมพันธ์เป็นยังไงแบบเราเข้าใจกันมากแค่ไหนอะไรพวกนี้ครับแล้วเราคิดว่าเราเข้าใจกันและกันมากน้อยแค่ไหนผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วเนี่ยครึ่งเรื่องเหรอครับ<อ>ก็เข้าใจแบบก็เข้าใจน้องค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับอล้งกล้องเลยฮะเข้าใจพี่โทมมากน้อยแค่ไหนฮะผมว่าผมเข้าใจนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมเป็นคนที่ดูคนออกครับเฮ้รู้สึกว่าแบบผม อะไรขำขำแบบว่าใช่หรอจริงครับจริงจริงแบบว่าผมแบบเคยเล่นแบบเล่นเกมกับพี่โทแบบเล่นกันหลายๆายคนเนีน่ยแห<อ>ละครับแวแบบก็พอพี่โทแบบคือพี่โทแบบโกหกไม่เนียนครับพอพี่โท<อ>โกหกแบบผมจะรู้ตลอดว่าอันนี้โกหกอันนี้ไม่โกหกแล้วกลับกันนะครับน้องก้องโกหกเก่งมาก <S <S ออันนี้คือคำชมวะเนี่ย <S <S อันนี้คำชมอันนี้คำชมแบบจับจับไม่ได้เลยหรือว่าน่าจะเป็นที่โตผมด้วยแหละ เพราะว่าผมโกหกไม่เก่งเท่าไรครับพูดแต่ความจริงอดูสิกล้องอ๋ออ,อย่างงี้ฮะกล้องอ๋อเปล่าครับไม,ไ,มไม่ไม่มีอะไรครับฮะแล้วแล้วพี่โทเวลากโกหกนี้เขาอาการเป็นยังไงบ้างเขาออกทังสายตาหน้าตาหรือว่ามือไม้หรือ,อยังไงฮะหรือว่าเหงื่อแตกเหมือนตอนนี้ไหมหรือ,อยังไงตอนนี้กําลังโกหกอะไรอยู่หรือเปล่าตอนตอนนี้ไม่ได้โกหกเพราะกำลังยิ้มถ้าแบบโกหกบางครั้งแบบจะมีหลายโหมดเหมือนกัน ถ้าแบบโกหกปุ๊บโดนจับได้ครับจะเป็นแบบว่านั่งเงียบๆแล้วก็จะแบบครับครับแต่ถ้าแบบคือแบบพยายามจะแบบหลอกคนอื่นอยู่จะพยายามทาให้ทาต,ตัวแบบมั่นใจมากๆออแล้วก็เลยจะแบบอ่ะแปลก,ปกอะไรพี่ไม่ได้โกหกอย่างนี้คือโกหกอยู่ถ้าเกิดพูดแบบนี้หรือเปล่าอย่างนี้คือพูดความจริงใช่ไหมครลับพูดความจริงครับม,มีการเสี้ยม,มีการเสี้ยมกันนิดนึง โอ้โห oh. แล้วถ้าเกิดว่าในวันหนึ่งนะครับที่อตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วเนาะพี่เชื่อว่ามันจะต้องมีเรื่องราวที่ทําให้เราท้อแท้หรืออาจจะแบบว่าเหนื่อยกันบ้างเราสองคนมีวิธีในการรับมือกับอารมณ์แบบนั้นเหล่านั้นยังไงบ้างครับสำหรับผมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าแบบท้อแท้ใจอย,อย่างนี้ก็จะจะไปใช้เวลาอยู่คนเดียวครับแบบก็คือว่าจะไป เหมือนแบบเพิ่มความสุขให้กับตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นแบบไปออกไปตีกอล์ฟไปทํากิจกรรมอะไรแบบด้วยคนเดียวรู้สึกว่าแบบตั้งแต่เด็กแล้วผมรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวแล้วแบบการได้ให้ความสุขกับตัวเองมันเป็นแบบสิ่งที่สําคัญมากแล้วพอทําอะไรไปแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆอะไรก็ตามครับแบบซื้อของให้ตัวเองซื้อแบบเสื้อผ้าหรือว่าแบบให้รางวัลกับตัวเองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออตัวเองแฮปปี้มากๆเลยครับโอเคน้องก้องแล้วครับ รัาสำหรับกล้องนะครับกล้องถ้าแบบว่ากล้องเครียดกล้องจะแบบไม่ค่อยอยากอยู่คนเดียวครับจะแบบว่าโทรหาเพื่อนหรือแบบจะชวนแบบเพื่อนนัดออกมาแบบว่านั่งเล่นหรือแบบเมาส์มอยกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะแบบยิ่งฟุ้งซ่านแล้วมันจะคิดไปแบบมันชอบคิดไปเองครับก็เลยชอบแบบหาคนอยู่ด้วยแบบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือแบบอ๋อมีอีกอย่างนึงครับก็คือผมจะแบบว่าเข้าแบบในแอป X ครับฮะเพราะว่าพี่พี่เนี่ย มีจินตนาการที่เป็นเลิศมากยังไงครับยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอพี่เขาแบบว่าแบบบางครั้งก็แบบมีมีมตลกตลกอะไรอย่างนี้แล้วบางครั้งก็แบบมีการแบบคิดไปเองอแบบบางครั้งแบบคิดไปไกลเลยครับคิดไปไกลถึงขั้นไหนครับคือคือมีรอบหนึ่งครับคือตอนช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับผมสิบสี่กุมภาใช่สิบสี่กุมภาครับคือกล้องกับพี่โทเนี่ยมีโอกาสได้ไปถ่ายแบบเรียกว่า ไปถ่ายแบบถ่ายรูปไปถ่ายรูปครับเป็นธีมแบบว่าเทวดาก็เลยแบบว่าแบบบนบนตัวเนี่ยก็จะแบบมีกลิตเตอร์สีทองหน่อยครับแบบเป็นผงที่แบบให้แบบตอนถ่ายออกมาแบบมันมีแบบเอฟเฟกออกมาครับแล้วตอนคือถ่ายเสร็จก็แบบถ่ายเสร็จค่อนข้างที่จะแบบดึกครับแบบสี่ห้าทุ่มแล้วก็กลับบ้านกล้องแบบถ่ายรูปอย่างงี้พี่โทคอขอนิ้วหน่อยก็คือเป็นรูปนี้แบบชุดสองนิ้วชุดสองนิ้วอยู่ในรถแล้วก็มีแบบสีทองทองเป็นกลิตเตอร์อยู่บนตัวลรคับบบแแ้ว โอ้วันนั้นือแบบเต็มเลยในในไทม์ไลน์น้องไปกินโอมากาเสดด้วยกันแน่เลยนี่กินโอมากาเสโอมากาเสดคือแบบที่เขาฉีดผงทองลงไปใช่ครับออใช่แต่จริงๆก็คือไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายรูปไปถ่ายงานมาใช่โอเคก็คือเวลาว่างถ้าเกิดเครียดก็จะเข้าไป X แลกวก็ดูอะไรแบบนี้ไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะพี่ๆเขาแบบมีจินตนาการที่เป็นเลิศมากเอ่อถ้าอย่างนั้นทุกคนอย่าหยุดนะฮะโอเคไหม ้ามหยุดนะเราต้องไปต่อให้น้องกล้องได้เข้าพปอ่านเวลาที่เขาบอกว่าต้องการกําลังใจแล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไม่ชอบอยู่คนเดียวโทรหาเพื่อนเคยโทรพี่โทไหมคิดพี่โทจะโทรมาโอ้ไม่ต้องรอให้โทรไปเลยเราโทรหาก่อนเลยอะฮะก็แบบถ้าเกิดว่าอยากเมาโมยอะไรพวกนี้ก็โทรหาน้องครับเพราะว่าน้องกล้องรูดเยอะอยู่น้องกล้องอะไรนะครับ รู้เยอะครับ <laughs> รู้รู้เยอะอันนี้ออกแนวโดนแฉหรือเปล่า <laughs> ฮะออกแนวโดนแฉเ <laughs> อาละรครับก็คือตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามันจะมีอีกหลายอย่างแน่นอนที่ทั้งคู่เนี่ยอยากจะทานะฮะในอนาคตมีอะไรไหมที่แบบเราอยากจะทํานอกเหนือจากนี้ครับ <c oughs> สำหรับผมนะครับก็คือแบบอยากจะทํามากก็คือเอ่อก้าวหน้าเข้าสู่วงการแฟชั่นนะครับก็คือแบบอยากไปแบบแฟชั่นวีคหรือว่าแบบไปงานแฟชั่นต่างๆครับรู้สึกว่า บบส่วนตัวผมผมชอบงานแฟนชั่นอยู่แล้วก็เลยแบบอยากไปครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากแบบเออเล่นบทบาทที่พลิกกับตัวละครซีรีส์เก่าครับก็แบบอาจจะแบบเป็นพระเอกที่โตขึ้นแบบมีความเรียลมากขึ้นแล้วก็อย่างไงเดีครัแบบเป็นรุ่นพ่อเนอะร <laughs> <laughs> บบ <laughs> รบทพ่อพระเอกอะไรอย่างงี้เ oh. <laughs> น้นคำซ <laughs> ะด้วยสิ <c oughs> อันนั้นแบบโตโตเกินไปหน่อยใช่ใช่แบบอยากได้รับบทโตขึ้นครับอ่าโอเคก็จะเป็นออกจากกลางเรื่องแล้วจะเป็นช่วงแบบว่าปลายเรื่องหน่อยใช่ไหมฮะในพาร์ชชีวิตซีรีส์ของเราที่เมื่อกี้บอกไปว่าอยู่กลางเรื่องใช่ไหมอ่าใช่ครับผมโอเคโอเคอยากพลิกบทมากเลยครับอ,อยากพลิกบทปาทนะครับโอเคอ่ะน้อรกล้องนะครับสําหรับกล้องนะครับก็อยากจะแบบว่าเรียกว่ามีแบบได้รับได้แสดงมากขึ้นแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็อ๋อมีเรื่องที่รอเราอยู่2เรื่องเหมือนกันคือเมจิก l ะเ e r กับอานนท์กระเครับผมครับแล้วก็นอกจากได้รับการแบบได้เล่นซีรีส์มากขึ้นครับก็บอยากจะพัฒนาสกิลในด้านการร้องเพลงแล้วกันนะครับผม,มพัฒนาสกิลการร้องเพลงใช่ครับเพราะว่าอยากร้องเพลงแนวอะไรฮะถ้าเป็นแนวตั้งอาจจะเมื่อยขอเป็นแนวนอน <laughs> โอเคเราจะเป็นเห็นน้องกล้องเนี่ยอาจจะนอนบนเวทีแล้วก็ร้องเพลงได้ <c oughs> ในอนาคต <c oughs> ใช่ <c oughs> ครับโอเคแลวเนี่ยพี่เชื่อว่าจะมีเด็กๆหลายคนที่ดูอยู่นะครับแล้วก็เห็นเราสองคนเรียกว่าเป็นต้นแบบเลยในการแบบใช้ชีวิตในการดําเนินชีวิตในการทํางานในการเรียนเราอยากจะบอกอะไรกับน้องๆเหล่านั้นบ้างฝากข้อคิดเอาไว้หน่อยวันนี้ก็อยากจะบอกว่าอ,อ,อยากให้น้องๆทุกคนนะครับก้าวออกจากเซฟโซนหรือคอมฟอร์ทโซนของตัวเองเพราะว่าออกมาแล้วอ่ะ รู้สึกว่าแบบมันม re ีอะไรใหม่ๆท allora ี่แบบรอต้อนรับเราอยู่มากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบโอกาสใหม่ๆหรือว่าแบบอาจจะเจออะไรใหม่ๆที่ทําให้เรามีความสุขแล้วก็แบบอาจจะมีบทเรียนอะไรใหม่ๆที่ทําให้เราแบบโตขึ้นได้ครับอ่าโอเคน้องกล้องแล้วครับโอ้น้องๆจะเอาราเป็นไอดอลแล้วเนี่ยครับผมก็ครับผมก็สาหรับผมนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องการ manage เวลาแล้วกันครับก็ คนเราครับสามารถแบบทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันได้ครับถ้าแบบทุกคนแบบมีความตั้งใจมากพอผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทําได้หลายๆอย่างเลยแล้วก็เหมือนที่พี่ๆโทบอกนะครับถ้าถ้าสมมตินเนี่ยเรามีความกล้าที่จะทําในสิ่งที่เราไม่เคยทําเราอาจจะแบบได้รู้ว่าจริงๆอะ่ะเราอาจจะแบบมีพรสวรรค์หรือแบบมีความสามารถในด้านนั้นอยู่ก็ได้อยากให้แบบทุกคนลองเปิดใจและลองทํเดูครับผมเอาละครับปรบมือให้หน่อยนะครับไปกับโทมัสก้องครับผม วันนี้นะก็เรียกว่าได้แง่คิดดีๆไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการเปิดใจการล้องอะไรใหม่ๆจะมีโอกาสเข้ามาแน่นอนแต่ได้ข่าวว่าวันนี้เนี hey, ่ยไม่ได mm ้มาพูดคุยอย่างเดียวใช่ไหมฮะใช่มีเซอร์ไพรส์ช่วยใช่ไหมใช่แล้วซึ่งจะโลยตัวลงมาจากชั้น4ฮรอเล่นรอเล่นอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ยกเวทีให้กับ2หนุ่มเลยโทมัสก้องครับผมขอบคุณครับ <Hello. S 2> คล้ายๆเป็นอะไรเดิมๆแบบเดิมที่เป็นเหมือนทุกครั้งคล้ายๆมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ใั สักครั้งที่ไม่เคยตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้เธอได้เจอเธออีกครั้ง โทมัสก้องหน่อยแล้วบอกเลยว่าไม่อยากขึ้นมานะครับรู้สึกเป็นส่วนเกินแต่ว่าต้องขึ้นมาปิดเวทีอุ้ยร้อนอะครับอะไรนะฮะอะไรนะฮะอ๋องก้องถามว่าที่โทรร้อนหรอร้อนไหมฮะแต่ว่าเห็นแบบว่าร้อนครับเพราะว่าได้รับความรักและความอบอุ่นจากพี่เพี่แฟนทุกคนเลยค่ะอ่าเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเปิดก๊อกเลยเธอทิชชู่ซับหน้าหน่อยไหมฮะแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับผมก็ ขอฝากผลงานชิ้นแรกของพวกเราเลยนะครับคือพวกเราแบบผมใจมากๆนั่นคือกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นั่นเองครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไอซีอีและ YouTube ช่องมันดีแชนเนลนะครับครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็มีไพลอดออกมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับชื่อว่า Magic Lover ครับครับก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับแล้วก็ผลงานในอนาคต ที่ต่อจากเมจิกระเอร์นั่นก็คืออันนนลเวอร์ครับหรือเขาชื่ออันวานั่นเองครับแล้วก็พวกเราอาจจะแบบมีรายการหลายๆรา,า,ายการที่แบบว่าได้ไปถ่ายมาครับยงังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยน,นะครับอุ้ยพี่เสียงพี่โทรเหรอเนี่ยใช่รายการชื่อว่าอุยอ้ยอุยอ้ยอุ้ยจริงเมื่ <laughs> อกี้อ่ะทิชชู่มาแล้วครับทิชชู่มาแล้วเออ จะเช็ดแต่ให้เช็ดให้ไหมเฮ้ยเขามีขู่เขามีขู่ดูสิดูสิมันมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอพี่เออแต่พี่โทมัส เงือออกเยอะจริงจริงใช่ครับช่วงนี้แบบเล่นกีฬาบ่อยหน่อยครับก็เลยแบบเงือออกค่อนข้างที่จะเยอะครับผมแบบเล่นบาสตีกอล์ฟแล้วก็แบบไปเล่นกีฬาอื่นๆด้วยครับช่วงนี้แบบฟิตมากเพราะว่าทั้งเล่นกีฬาแล้วก็ทั้งเล่นเวทก็คือแบบกําลังฟิตหุ่นอยู่ครับทุกคนอใหญ่ขึ้นไหมนี่มีคําถามมีคําถามด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ